ก็หลังจากเมื่อวานนะครับไปใส่แม็กมาแล้วก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ มีเพื่อนหลายคนบอกว่าให้ให้โหลดลง แต่ส่วนตัวผมว่ายางมันเล็กไปผมจะไปเปลี่ยนเป็นยางใหญ่แล้วก็จะยกหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ มีต่อภาษีไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาใส่คิ้วกันก่อนครับ ก็หลังจากที่ใส่คิ้วไปแล้วนะครับหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนยางกันนะครับ ก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ วีโก้แชมป์ตัวเตี้ยนะครับ ใส่แม็กขอบสิบแปดยางสองห้าห้าทับ ห้าสิบห้า ยกหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับ ก็เป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆไปใส่แม็กแล้วไม่อยากโหลดแล้วจัดทรงว่า จะจัดยังไงส่วนตัวผม ชุดหลังเดิมหน้ายกขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับโช้คหน้ายังเป็นของเดิมชุดหลังยังเป็นเดิมนะครับไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ กำลังจะทำรถตัวเองนะครับ ไม่อยากโหลดไม่อยาก ย้ายแหนบก็ยกหน้าขึ้นครับก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางทีมงานช่องของเราเนี่ยครับ ยังมีเรื่องราวดีๆในข้างหน้าเราเอาเรื่องราวดีๆและความรู้มาแบ่งปันให้อีกครับขอบคุณครับ